เห็นขนอแล้วก็มี อันนั้นเหลือเมื่อวานเฮ้ยมี
On va mettre le nom
Oui.
et puis on, on ira.
Bonjour. Comment ça va?
Ça va très bien et toi?
Ça va bien, merci. Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui?
Aujourd'hui, euh, je vais suivre ma femme.
Hmm.
La journée libre.
Quelque, quelque, tu es payé faire à repose le passer dans la maison,
Ou
aller
aller,
au parc.
On va aller au parc.
Et après, tu, tu voudrais aller à Hôtel Le Franc?
Oui, oui, pour te montrer.
D'accord,
On va prendre le G P S,
d'accord.
on va mettre le nom
Oui.
et puis on, on ira
Hmm.
à l'hôtel pour voir.
D'accord. Après,
Après,
euh, nous sommes
après nous allons rentrer,
rentrés à maison.
peut-être,
Au...
ou aller à... Attends, qu'est-ce qu'il y a là, aujourd'hui?
Aujourd'hui, c'est pas bon. Je, je pense pour la Malais, ma,
C'est pas bon? La marée,
la Malais. Tu ne, tu ne sais pas, hein? Tu manques, tu manques.
la marée à Damgan,
Mhm. C'est petit, non?
c'est petit, petit, petit.
C'est petit. Com- combien?
Ah, puis c'est c'est à, à neuf heures ce soir. C'était ce matin, ce matin c'était c'était cinquante à huit heures quarante et une.
Quelle heure? Quelle heure? Donc,
huit heures quarante et un or uh,
dis-moi.
nine, uh, nine o'clock this
Euh, la semaine prochaine, non?
mercredi, mercredi,
Mercredi?
mercredi, oui.
Combien la, la
Mercredi, c'est pas mal. À
Mali?
onze heures onze, quatre-vingt-deux, quatre-vingt-deux. onze heures, onze heures onze.
On se on, d'accord. C'est parfait. C'est pas important pour moi. Maintenant, je, je veux changer for ce, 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 ce aussi euh, la, les, les vidéos. Par exemple, euh, c'est pas, je, je fais, euh, c'est pas même chose, c'est pas, c'est pas même chose.
Ah ouais.
Aller, aller à Damgang, aller à chercher les moules comme ça, je suis pas bien, tu sais, hein.
Ah, il faut faire une vidéo maintenant sur euh, Apprendre le français.
Oh, aujourd'hui, je avoue, je avoue, je vois, je avoue.
Je,
Je vois travaille beaucoup pour apprendre le français.
je vais travailler beaucoup
Je vais travailler beaucoup. พี่น้องเอ้ยอายอยากเว้าภาษาฝรั่งเศสแหน่เด้อจักหน่อยจ้ะเรียนมื้อละอันนี้อาจสิบ่ถูกตามอ่าไวยากรณ์กะขอโทษหลายๆเนาะถ้าบ่ได้เว้ากะ
pour apprendre.
คือบ่ได้ใช้เนาะอายก็เลยจำเป็นต้องมาพูดนะคะวันนี้มีการบ้าน มีการบ้านอาจจะไม่ได้ไปไหน อาจจะไปหาผักฟันสิงโตเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดอ่าผงชานะคะเอากลับประเทศไทยเนาะนี่มีการบ้าน นี่จ้ะ ให้เขาเขียน อันนี้โยงแล้ว เดี๋ยวเขียนอันนี้ สองอัน อันนี้เห็นแล้ว
Il va pleuvoir toute la journée.
เมื่อก่อนนะให้เขียน message สมัครงาน นี่จ้ะเขียนผิดเขียนถูกแน่เห็นบ่ไม่เป็นไร อันนี้เขียนแผ่นแรกก็ผิด ผิดแล้วบัดนี้ครูก็สิมาตรวจแล้วเขาก็เห็นบ่ครูมาตรวจเขาก็เพิ่นก็สิมาใส่สิ่งที่เราตกไปแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบ compare มันค่อยๆเรียนไปพี่น้องตอนนี้ก็ร้อยกว่าชั่วโมงแล้วเนาะ อืม ก็เริ่มได้แล้วคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ แต่ว่าก็สิเว้าถึกไวยากรณ์กะ ถึก ให้มันงามเป๊ะๆก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เรียนตามที่เราเข้าใจอะนะเราก็เรียนจากศูนย์เลยได้อายนะอืม ตอนนี้ก็ take อ่า เอ่อ petit déjeuner นะคะ กาแฟจ้า คาเฟ่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะเขียนการบ้านเสร็จแล้วก็หาสิพาทุกคนไปหาผักสิงโต แล้วก็สิพาทุกคนไปลงโรงแรมเลอฟรอง เพื่อที่สิไปอบรมประชากรของ คนฝรั่งเศสเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จะส่ง อีเมลมาให้อายคืออายได้ไปวันที่สาม เมษาสิบเจ็ดเมษาแล้วก็วันที่ห้าพฤษภานะคะไปอบรมสี่ครั้งแต่เพิ่นส่งมาแล้วสามครั้งนะคะเพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะอบรมประชากรเนาะ นั่นนะคะโอเค
อืมเข้ามา <laughs> ห้องครัวในชุดนอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำ เมนู ง่ายๆ ให้พ่อใหญ่กิน ผัดกระเทียมกุ้งเหรอ ผัดพริกไทยดำดีกว่าใส่กระเทียมเนาะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำเมนูง่ายๆ ให้พ่อใหญ่เนาะมีบรอกโคลีนะคะมีบรอกโคลีแล้วก็มีเอ่อเป็น กุ้งโอเค เดี๋ยวเราจะทำกุ้งกระเทียมดีกว่า ลงมือ ป๊อดเขียว อันนี้ไวขนาด เดี๋ยวไอจะทำให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ ของพ่อใหญ่นี่ต้องเอาแบบสุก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  ของอายเนี่ยไม่ต้องสุกมาก เมื่อวานไปซื้อกุ้งมานะคะ ซื้อกุ้งมาเยอะเลยเดี๋ยวอาจารย์มาแกะแกะแล้วก็จะแบ่งใส่ถุงเข้าช่องฟิตไว้นะคะเอ้ยตกสั่ง แกงจืดกุ้งด้วยไหมอ่ะเออเดี๋ยวอาจจะทำแกงจืดกุ้งด้วยดีกว่าเห็นคนอแล้วก็มีเอ่อ อันนี้ด้วย กินข้าวด้วยกันดีกว่าเห็นคนอแล้วก็มี อันนั้นเหลือเมื่อวานเฮ้ยมีปลา ปลานี้ด้วยนะ ดูวันหมดอายุก่อนนะ หมดอายุวันที่สิบเหลืออีกหนึ่งวัน อันนี้เป็นอาหารไว้ อาหารที่แบบว่าสะดวกในการเอาไปโรงเรียนนะคะเนี่ย ไก่ นี่ก็เมื่อวานเราก็ไม่ได้จัดจัดให้พ่อใหญ่กันนะ ชีส นี่แซลมอนอันนี้ก็โอเค กะปิของอายชีสอันนี้ก็สงสัยหมดอายุแล้วยังยัง ชีสชีสอยู่นี่อันนี้ก็เป็นชีสนะชั้นนี้โอ้ยังมีอยู่โยเกิร์ตของเราบางครั้งเราก็ไม่ได้ดูนะว่าเรามีอะไรบ้างบางครั้งเราก็มีเยอะแยะเลยนะ อืมใช่มีอันนี้ด้วย โอ้ซื้อมาจนจำไม่ได้ไหมไม่มีแต่ซื้อของมาเยอะแยะมันก็จะจำไม่ได้นะใส่ผักไปทุกอย่างไปเลย เอ้า ผักเหลือ แง่งขิง อย่างนี้ คะน้าของอาย เวลาที่เราเอาใส่น้ำไว้ใช่ไหมทุกคนมันก็เป็นสีอันนี้เยอะเลยนะเก็บไว้ มันสิบ่ค่อยเขาอย่างนี้บ่ค่อยเหี่ยว อันนี้มันเป็นไฮโดรนะคะข้างล่างเห็นไหม นี่จ้ะก็เก็บไว้ได้นานนะเดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำไว้ด้วยก็ได้มันก็จะไม่เหี่ยวนะเดี๋ยวค่อยไปแช่ ไปทำ อันนี้ก่อนเอาอันนี้เอาไปใส่ อือหือจะกระสือตอนไหนจนจำไม่ได้พี่น้อง เอาอันนี้หาย เอานี่ไงมาลงมือทำกันเลยจ้ะ อึ๊บไป อันนี้แค่ ห้ายูโรนะทุกคนเกือบหกยูโรในราคาเอ้ยในจักกิโล เจ็ดขีดจ้ะ อาจจะไม่กินหัวมันนะคะเพราะว่าหัว กุ้งที่นี่เขาเจ้าก็สิต้มใส่เกลือเนี่ยจังหน่อยมันก็จะมีความเค็มๆเนาะ แล้วจะปอก เปลือก แกะเปลือกมัน หมดเลยนะแล้วก็จะถ้าเหลือก็จะใส่ซองฟิตไว้ถ้าบ่เหลือก็ วันนี้จะทำสองเมนูเนาะ รอดูจ้ะ เสร็จแล้วนะคะได้หลายเติบจ้ะ พอดีไอว่าไอจะผัดไปกินโรงเรียนเลยนะคะ ผัดเทื่อเดียวเนาะ ไปกินโรงเรียนพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ หัวก็เอาทิ้งนะคะ หัวอยู่นี่นะโดยส่วนมากเค็มขนาด ขนาดเราต้มว่าใส่เกลือมันยังเค็มแล้วเนาะ แต่ยังว่าแหละว่า เอ่อ โดยส่วนมากกุ้งอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะนำเข้าเนาะ การถนอมอาหารของเขาก็คือ เขาก็ต้องไปต้มใส่เกลือแน่เพื่อจะเก็บอาหารได้เยอะกว่าเดิมเนาะ ได้นานกว่าเดิมนะคะ กุ้งสดกับมีแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่ฝรั่งเศส ส่วนมากก็จะเป็นกุ้งสุกแบบนี้นะคะ โอ้ แตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ของอายกันเลย เห็นไหม เราล้างความเค็มออกนะคะ ถ้าบ่ล้างก็จะมีความเค็มติดเนาะ เสร็จจ้าเสร็จแล้วจ้ะทุกคน ต้มจืดแบบง่ายๆ
This
อืม โอเค Attention
Uh, this
หอยแครงใส่ลงไป
Buttons.
โอเค หอยแครงลวก หอยแครงลวกว่าสั่น หอยแครงแช่แข็งใส่ลงไป เส้นด้วยนะคะ ปิดท้าย พ่อใหญ่เราบ่กินดอกอายนี่แหละกินวุ้นเส้นจบจ้ะ แกงจืด วุ้นเส้นกุ้ง มาจ้ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ Thai เมนูค่ะ
Rice with egg. Egg on top of rice. Usual.
You will drink a lot of the Thai food เนี่ยโอ้ว้าวอืมครับ
Sap.
Pour toi et comme ça that color not green color for you.
What do you mean?
Cook so much that way, okay. ช้อนกลางบ่คือดอกพี่น้องไปเบิ่งละ Garlic is แซ่บบ่
Hein?
แซ่บบ่
Ça va?
บ่เอาดอกช้อนกลาง Try the soup.
กุ้ง
I think that there were seven hundred grams,
อืม
something like that.
ซุปอร่อยนะบ๊อบ
Really?
You want encore uh, Maggi?
Ça va?
No. วุ้นเส้นอันนี้นะเอามาทำเมนูเนี่ยแซ่บจ้ะมันแข็งแล้วนะมันบ่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่เละ Après, je prends la douche. Je prends. กินแต่แม่แครอทเนี่ยเนาะ
Soup I don't like so much. I prefer that.
ไม่งั้นบอกกินนะจ๊ะกินข้าวเสร็จจะอาบน้ำห้อนมาเนี่ยคือมักแบบแห้งๆหอยแครงแซ่บแซ่บปะ Tu veux encore du riz?
Non, non, ça va.
อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอโทษหลายๆที่มาแบบไม่สุภาพอีกแล้วเฮ็ดกับข้าวสองอย่างพร้อมมันซ่าพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ก็สิไปอาบน้ำเพิ่งเฮ็ดการบ้านแล้วพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย